สวัสดีครับ อยู่กับผมปังปอนด์ดั้มซิ่งครับ เมื่อวานฝนตกครับนี่ เมื่อวานฝนตกหนัก ตกแรงครับเมื่อวานนี่ ดูครับนี่ เมื่อวานในวิ่งนะไม่มีน้ำครับ วันนี้มีน้ำครับ ผมก็ใส่เอาไว้แล้วแหละครับ เที่ยวหนึ่งก็พอวิ่งได้อยู่ครับผม พอวิ่งได้อยู่ครับ เมื่อวานกินข้าวเที่ยงเสร็จ บ่ทันได้เก็บห่อข้าวอยู่ครับ ตกลัดกันล่ะเอารถหนีแทบบ่ทันครับ <laughs> พากันหนีออกจากบ่อครับ โอ้วันนี้ก็มาวิ่งครับนี่ ลองวิ่งดูถ้าวิ่งได้ก็วิ่งครับถ้าวิ่งไม่ได้ก็จอดก่อนครับรอแดด แต่ว่ามันก็แดดได้แค่มือเดียวนี่แหละครับ บ่แต่ได้เวลามันก็มาโหลดครับบ่าย 3เที่ยงนี่เมื่อวานนี่มาเที่ยงครับนี่ นี่รถติดกันนะครับข้างในนี่รถเปล่าเข้าไม่ได้ครับนี่ รถเปล่าข้างในเข้ายังไม่ได้ครับ เดี๋ยวถ่ายให้ชมครับนี่ ดับเครื่องกันครับประหยัดน้ำมันให้แต่บ่ได้เติมอยู่ครับมื้อนี้ เมื่อเช้าผมออกมาผมก็ติดตรงนี้แหละครับนี่ตรงคอกวัว ตรงคอกงัวนี่แหละครับติดนี่ คนขับรถไถคนใหม่ครับเนี่ยยังไม่เข้าใจ ในการดัน เลี้ยงใบมีดยังไม่เป็นครับนี่ แล้วก็ชินมือเอาครับนี่ ดินเก่ามันออกได้อยู่ครับนี่เอาดินสระมาใส่ครับมันเหนียว เอาเดี๋ยวผมถ่ายชมครับผม ขึ้นบ่ลื่นครับนี่ยังยากอยู่ครับนี่ โอ้ ต้องแต่งทางใหม่ก่อนครับนี่ ถึงจะวิ่งได้ครับนี่ เมื่อเช้าผมก็ได้ดันตูดเหมือนกันครับนี่ ไม่รอดครับ เอาดันดันดันซอยกันมันจะได้ไป เป็นกับไฟถ่ายไหมบ่มันขึ้นบ่บ่ได้เหรอ
โอ้ไม่ได้ไหม
<laughs> บ่รอดบางงานดอกนั่นทั้งนามันนั่น ทั้งนาบางงานบ่รอดดอก
ครับเดี๋ยวมีร้านอีกกลางแล้ว
ตรวจปัดตรวจเปียเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ก็บอก แห้งๆวะ
<laughs> โอ้ รถน้อยจักสี่ละ คำหำมันกับบ่ไปแล้ว อยากอายกูบ่เที่ยวแรกกูไปได้เด้อเนี่ยน่ะ
พอเห็นเราพูดอะไรแห้งๆเว้ย
ถึงแล้วครับหนึ่งคัน
เรานั่งมันไหนไปผมอยู่บนน่ะ
ก็ยังว่าเนี่ยเราคือว่าสร้างการ
ผมนั่งบันได
ใจก็ละเที่ยวกัน ดูแล้ว พี่เสียป้อมอยู่ข้างหน้า พุ่นรถอยู่พุ่น
ที่ออกมา
ออกแล้วมันขวางเขาอยู่นี่ เขาขวางเขาอยู่ ถ้ามีดินแห้งก็ปูทางก็มันจะดีอยู่ครับนี่ ไม่มีดินแห้งครับนี่ สายจะเป็นสายกับบ่นอครับนี่ ฝนตกคู่มือคู่มือคู่เว้นเอาโลดครับนี่ บ่มีมือพักฝนก็ได้ เพิ่นรับเหมาได้ไล่ไงบ่หือฝน
บอกก็ไหม บอกก็ไหม
บอกอยู่น้ำกล้อง
บอกกันไม่เอานั่งวะ
เลิกแล้ว
โอ้ย เอานั่งเบาๆคู่บาเลย ไอ้เอาดินแห้งๆคุณนะ ตัวเขาเลิก
ดินนี่ที่ได้ทางฝนตกกันคือเก่าเด้นี่
เอานั่งจะสี่รถ มันมาเอาสี่รถ
เด้นะเปิ้นก็นะตู้อยู่หน้ารถ หน้ารถเสียป้อม <laughs>
โอ้ย วัดเอาแต่อันดินเป็นไส้เว้ย เอาดินให้
เอามาดูรถเซเว่นจะขึ้นได้ไหม รถเซเว่น ใส่ก้อนข่อยรถพะยี่วัด ใส่ก้อนข่อยรถเจ้า โอ้ ติดครับนี่ ก็ เดี๋ยวแดดออกอีกสักหน่อยก็น่าจะวิ่งได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวอย่าทันเฝ้า อ๋อคันนี้ขึ้นได้ก็ติดคันข้างหน้าเหมือนเดิมครับนี่ เพราะคันข้างหน้าก็ ยังขึ้นไม่ได้ครับ อ๋อโอเคครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ